ประมาณบ่าย 2นะครับแถวหอหลักเมือง เมืองอนุวงศ์แขวง Xaysomboun นะครับ อาคารหลังนี้ยัง ไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นโรงแรมนะครับ ก็ลมพัดไวๆเย็นๆถึงแม้จะแดดจะแรงนะครับที่เมืองอนุวงศ์แขวง Xaysomboun แห่งนี้นะครับตอนเช้านี่หนาวเลยนะตอนกลางคืนนี้ก็ไม่ต้องเปิดพัดลมนะไม่ต้องพูดถึงแอร์นะครับ ไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับ เดี๋ยวจะพาเลาะไปทางเลียบน้ำจั้งนะครับสายน้ำจั้งนะครับไปทางโน้นแล้วก็วกกลับนะครับทางถ้ำเจ้าอนุวงศ์นะครับ ปัจจุบันตรง เนี่ยนะหอหลักเมืองนี้ก็จะมีอาคาร ห้องแถวนะครับ ให้เช่านะครับ นี่นะฮะ ก็อาคารพาณิชย์นั่นแหละครับ ให้เช่านะครับ ก็ตึกโน้นเสร็จแล้วนะตึกนี้ยังไม่เสร็จนะครับ หลักไซเซ็นเตอร์ Xaysomboun อันนี้ก็เป็นร้านคาเฟ่ อีกร้านหนึ่งนะ ร้านคาเฟ่นะ เขตบ้านภูหัวช้างนะครับภูหัวช้าง อันนี้ก็เป็นตึกแถวนะ ก่อสร้างตึกแถวให้เช่า ผมว่ามันจะเยอะไปหรือเปล่านะ <laughs> ตรงแถวโรงพยาบาลนั่นก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาเลาะนะครับ โอ้ ลมแรงนะ เขาไม่ได้แบ่ง บ้านใหม่นะภูหัวซางนี่ถือเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ จริงๆมันก็ควรจะแบ่งบ้านสัก 3-4 บ้านนั่นแหละครับ แดดจ้าก็จริงแต่ว่ามันมีลมพัดวอยๆอากาศ ถือว่าเย็นเลยนะฮะเนี่ย ปกติถ้าผมขับมอเตอร์ไซค์ตากแดดอย่างนี้เนี่ยโอ้ตั้งทรงขึ้นแล้วครับ ร้านอาหารตรงนี้ก็ คนมานั่งเยอะเหมือนกันนะ safe zone นะ โซนทุ่งนานะครับซึ่งมันก็จะไม่เหลือแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเขาก็ถมที่แล้วก็สร้างเฮือนใหม่นะครับ ที่ดินนี่แพงเอาเรื่องนะเพราะว่าที่มันแพงเพราะว่า มัน พื้นราบมันมีน้อยไง ก็เลยแพงนะครับ เขาก็ปลูก บักสาลี ผักกาดนะฮะ นี่นะครับ ใช้พื้นที่เกิดประโยชน์อยู่นะหมักแตงนะครับ แล้วอะไรอีกอะ ฟักทองอะมังอือนะครับ โอ้ ผักกาด โอ้ ผักอะไรอีก แต่ช่วงเวลาที่ Xaysomboun สวยที่สุดนี่ผมมาเจอแล้วนะครับ ก็คือ ปลายฝนต้นหนาวบอกเลยครับมันสวยแบบโอ้ย ยังตราตรึงใจอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ พูดง่ายๆคือต้น เดือนตุลานั่นแหละครับ โอ้มันท้องฟ้ามันสวยสดมันไม่มีควันนะ แล้วมันเขียวขจีงามตา แล้วเราก็เห็นวิถีชีวิตคนเกี่ยวข้าวนะครับ โอ้สวยจริงๆเลยนะครับผมยังเก็บ บรรยากาศนั้นไว้อยู่เลยเนี่ยยังไม่ลบทิ้งเลยนะครับ ถ้าใครจะมา Xaysomboun แนะนำนะครับเดือนตุลานะครับ โอ้อากาศก็เย็นๆว่า แล้วก็ต้นอะไรนะ ดอกตะเวนนะก็บานสะพรั่งนะครับ หรือว่าดอกบัวตองนั่นแหละบานสะพรั่งนะครับโอ้สวยงาม แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับอย่างที่ประเทศไทยนั้นถ้าเป็นพื้นที่ไหนที่มันบูมๆเนี่ย มันจะเป็นนักลงทุนจากส่วนกลางจากภายนอกเนี่ยเข้าไปลงทุนทำ รีสอร์ททำนั่นนี่แข่งกันนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยนะ ผมดูแล้วนักลงทุนส่วนใหญ่มันจะเป็นคนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ราคาที่พักอะไรนี่มันยังทำราคาไม่ได้ด้วยแหละ จะทำราคาแพงๆทำแบบโอเคโอเคหน่อยทำราคาแพงๆมันก็ยัง ไม่ได้อยู่นะฮะ แตกต่างจากหลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เห็นเพื่อนปลูก พืชนะครับ พืชผักขายนะครับบักสาลี หมักแตงหรือเปล่าค้างหมักแตงนะครับผัก ถัดไปก็จะเป็นเฮือนพักนะครับ สายน้ำจังนะครับ ก็ น้ำใสดีนะครับ แล้วก็ไหลมาทางโน้นนะครับ ทางวังน้ำเขียวนะต้นกำเนิดอยู่เลยวังน้ำเขียวไปหน่อยหนึ่งนั่นแหละครับ ก็ตาน้ำก็มีพอสมควรนะครับ ลมพัดวอยวอย แต่ถ้าเป็นเดือน10นี่มันน้ำมันจะไหลแรงนะครับ แล้วก็น้ำใสด้วยตอนนั้นนะครับ โอ้สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเฮือนพักหนึ่งนะครับ เฮือนพัก Xaysomboun คือถ้าดูจากการดีไซน์ก็จะรู้ว่ามัน เป็นคนท้องถิ่นนะครับ โอ้อันนี้ก็ เราเลี้ยงงัวนะครับ บรรยากาศดีเลย ตอนเขาเกี่ยวข้าวนี่โอ้ได้บรรยากาศมากเลยได้มันสวยนะครับ มันจะสี แล้วก็ สีเหลืองๆอ่ะดอก ตะวันอ่ะ ดอกตะเวนนะครับ หรือดอกบัวตองอะไรครับ คนกำลังเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยเด็กๆก็วิ่งเล่นกัน พ่อแม่ก็เกี่ยวข้าวไปอะไรเงี้ย เด็กโตก็เกี่ยวข้าวช่วยพ่อแม่อะไรเงี้ยนะ โอ้ได้บรรยากาศดีจริงๆเลยนะครับ และน้ำมันก็เยอะด้วยไง สวยงามเลยนะครับ เดือน10นะ เด็กๆก็จะมาเล่นน้ำกันนะครับ เวลาเนี้ย พากันมาเล่นน้ำ โอ้ ก็เลือกเอาละครับ ตรงไหนที่มันแบบว่าสะอาดก็ปั่นรถถีบมาเล่นกันตรงที่มันสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ทำอะไรเนี่ยดำ ยิงปลา โอ้นั่นยิงปลาใช่ไหม ดำยิงนะครับ ปลามันอยู่ในซอกหลืบหินก็เนี่ย โอ้ได้อยู่นะน่ะ หาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับ <laughs> ยอดภูเบี้ยนะฮะจอมภูเบี้ยโน่นนะครับ เห็นแบบอย่างนี้ไกลเติบนะครับนั่นแหละไม่ได้ใกล้ๆนะ <laughs> กว่าจะไปถึงเนี่ย คือมองแบบนี้นึกว่ามันใกล้ๆไง ที่ไหนได้ แล้วมันชันมากๆเลยนะครับไม่กล้ารถจักรขึ้นนะฮะ จริงๆอ่ะ น้องชายมันว่า เอารถจักรขึ้นไปก็ได้แต่ไม่อยากเสี่ยงว่า ขนาดยูทูบเบอร์ไทยไปรถแบบรถดีๆก็ยังล้มเลยนะครับ และภาษาอะไรกับรถอย่างผมอะ <laughs> มันชันนะครับมันน่ากลัวควบคุมรถไม่อยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับคือพอช่วงเดือนนี้เดือนจะเข้าเดือน3มันน้ำก็ต้องเหลือน้อยธรรมดานะครับ ผมชอบ บ้านหลังนี้มากเลยดูนะฮะเขาปลูกมะเกี้ยงนะ แล้วเขาก็เลี้ยงปลาปลูกข้าวโอ้บรรยากาศดีจริงๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน โอ้ชีวิตสุขสันต์นะครับรังสุขสันต์เนี่ย โอ้แล้วก็น้ำท่าดู มันเป็นน้ำคำนะเนี่ย <laughs> น้ำยังเต็มอยู่เลยนะเนี่ยหรือไม่ก็เขาก็สูบน้ำมาหรือเปล่า แต่น้ำมันยังเต็มอยู่เลยแล้วเนี่ย โอ้รังสุขสันต์นะครับ คิดถึงคุณชายมากรักมากเลยรังสุขสันต์ ของคุณชายมากรัก บอกคนที่มีรสนิยมนะมันบ้านไม่ต้องใหญ่โตอะไรอย่างนี้นะครับ ตกแต่งด้วย การตกแต่งแบบคนมีรสนิยม การปลูกไม้ดอกไม้ประดับการมีภาพวาดอะไรอย่างนี้เนาะ อันนั้นในนวนิยายกำลังภายในนะครับรังสุขสันต์ของคุณชายมากรักนะครับ หรือว่า ตอนยอดคนบนหอน้อยก็ได้นะครับ ของลูเมียวจื้อนะฮะ โอ้นี่ควายก็กำลังเล็มหญ้าอย่างมีความสุขนะครับ เจ้าของสถานปศุสัตว์ม้าบิน แอบงงว่าทำไม คนครัวสองคนเนี่ยกลับเป็นที่หมาย ต้องตาต้องใจของมือพิสดารอันดับหนึ่งของแผ่นดินนะครับ ยอดคนบนหอน้อยนะครับ <laughs> ที่ไหนได้นะครับ บุคคลไม่ธรรมดานั้นก็ย่อมเป็นที่หมายปองของบุคคลไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ คนอื่นเห็นเป็นเพียง คนครัวสองคนนะครับ แต่อีกคนมองแวบเดียวก็อาจจะเห็นว่า ไอ้สองตัวนี้เป็นมังกรคู่ ที่จะยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนั่นไง <laughs> อ่ะพอพูดถึงรังสุขสันต์แล้วก็กลายเป็นเรื่อยเปื่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ อินกับนวนิยายกำลังภายในมากไปหน่อยนะครับมังกรคู่ มีมอเตอร์ไซค์ก็สบายอย่างนี้นะครับได้สัมผัสความสวยงามของธรรมชาติแบบ ฤดูกาลที่มันเปลี่ยนไปมันก็สวยงาม แต่ละช่วงเวลามันไม่เหมือนกันนะมาหน้าฝนก็จะแบบหนึ่งนะครับปลายฝนก็แบบหนึ่งมา หน้าหนาวก็แบบหนึ่งนะครับหน้าร้อนก็แบบหนึ่งนะครับ บางทีถ้ามาหน้าร้อนก็จะแบบหน้าหนาวหน้าร้อนก็จะแบบว่าสวยแบบซึ้ง สวยแบบเศร้าๆซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันแห้งๆไง ถ้ามาหน้าฝนก็สดชื่นบางทีก็เจอสายหมอกเต็มเลยนะฮะ ก็นี่นะครับ สายน้ำจั้งนะครับ ข้างบนนั้นก็ดอกบานกำลังบานสะพรั่งนะครับ ดอกบานนะครับ ใช้คำเดียวกับภาษาไตดำไตแดงนะดอกบานนะ ข้างหน้าคือถ้ำเจ้าอนุวงศ์นะครับ โอ้ลมแรงครับเดี๋ยวกลับที่พักก่อนครับ พามาชมบรรยากาศ ริมน้ำจั้งนะครับเมืองอนุวงศ์แขวง Xaysomboun นะครับ